สวัสดีครับวันนี้เรา จะทำการ ใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา ของจักรยานยนต์ CBR 1000 RR นะครับปี 2018 นะครับโอเคครับเราก็ on switch เรียบร้อย นะครับแล้วก็จะมาที่เครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาของเรานะครับ PTYM 021 ก็มาที่ Honda นะครับ ก็เข้ามาที่ Honda เรียบร้อย นะครับ ตัวต่อไปครับก็ไปดู ECU ครับนี่คือเวอร์ชันของ ECU ของ Honda CBR 1000 RR ปี 2018 นะครับโอเคครับตัวต่อไปครับ ไปดูที่ Data ครับ โอเคครับมาแล้วครับ Data นะครับของ CBR RR นะครับ ก็จะไปดูมีทั้งหมด 10 หน้านะครับตัวนี้ของ CBR RR ปี 2018 ก็กลับไปที่หน้าที่ 1 เดี๋ยวเราไปดูตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ ใส่ stand off fuel pump on start ไปดูหน้าที่ 2 ครับ ก็จะเห็นตัวของรอบนะครับ รอบของเครื่องยนต์ Engine Speed นะครับอยู่ที่ 1,500 กว่ารอบ นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดไว้นะครับแบตเตอรี่นะครับ 14.6 ถือว่าดีมากครับ เนี่ยครับ หน้าจอของตอนสตาร์ทแล้ว บอกรายละเอียดไว้เยอะครับตัวนี้เราสามารถตรวจสอบได้โดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์ ปัญหาและแก้ไขปัญหา PTYM 021 นะครับ อันนี้ดูครับ Injector เยอะนะครับหน้าที่ 4 ครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับค่าต่างๆมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนตัวไหนที่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็จะ on off อยู่นะครับ หน้าที่ 6 ครับ หน้าที่ 7 ครับ เห็นไหมครับ IAT sensor ก็จะบอกว่ามันคืออะไร นะครับบอกปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในการวิเคราะห์นะครับ โดยเฉพาะช่างที่เข้าใจปัญหา แล้วก็อ่านค่าได้นะครับจะเข้าใจทันทีว่าหน้าจอตัวนี้สามารถบอกอะไรเราได้และสามารถทำอะไรได้บ้าง หน้าที่ 9 นะครับ ก็จะเห็น TP sensor นะครับ เห็นยนต์กันครับว่าถ้าเราเดินคันเร่งแล้วรอบของเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าของแบตเตอรี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ไป 14.2 14.8 ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ P-TYM 021 ของเรานะครับ สามารถวิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาได้ดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะครับ เพื่อใช้เครื่องมือนี้ในการวิเคราะห์ สามารถวิเคราะห์ของรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กได้ชัดเจนนะครับ P-TYM 021 มีความสามารถอีกมากมายในการวิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขปัญหานะครับ ขอบคุณผู้ดำเนินการโดย Panom BIGBIKE Yes Biker ดีเยี่ยม แมปบิ๊กไบค์เซอร์วิสสกายวอล์กเกอร์ร่วมกันในการดำเนินการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ